สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ประจำเดือนกันยายนให้กับชาวพิจิกนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็แบบราศีนะคะการแบ่งวันที่ได้ทั้งตะวันตกและไทย ไม่ฟิกนะคะเพราะว่าเป็นดวงทั่วไปนะคะ สำหรับสถานะคนมีคู่นะมีประเด็นความรักนะคะถ้าโสดหรือกำลังรอคนรักเก่าอยู่เดี๋ยวจะทำนายให้แยกนะคะเป็นดวงรายเดือนเหมือนกันเนาะแล้วก็เมย์เรียนแจ้งนิดนึงว่าตั้งแต่เดือนหน้าเนี่ยนะคะจะไม่มีดวงรายปักษ์แล้วนะคะเมย์จะเปลี่ยนรูปแบบนะคะเป็นรายเดือนทั้งหมดแล้วก็จะมีแรนดอมเข้ามาแทนนะคะ ตำแหน่งแรกตัวตนคุณตำแหน่งที่2ตัวตนคนรักค่ะ3สิ่งที่ต้องระวังค่ะ4พลังงานที่มีร่วมกัน5สิ่งที่เขาอยากบอกคุณรู้6มุมมองที่เขามองคุณนะคะ7อิทธิพลภายนอกแล้วก็บทสรุปค่ะ ท้ายสำหรับนะคะขึ้นเป็น Ace of Pentacles นะคะกลับหัว ก็ช่วงนี้นะเรื่องความมั่นคงนะคะก็ต้องใส่ใจนิดนึงเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรือว่าเรื่องของการงานการเงินนะคะ ก็ต้องรอบคอบนะคะก่อนจะพูดอะไรจะคิดอะไรตัดสินใจอะไรนะคะ มาเริ่มที่ตัวคุณ King ถือเหรียญอันนี้ถือว่าดีนะคะก็อย่างน้อยเนี่ยงานเงินของคุณเนี่ยเมย์มองว่าน่าจะผ่านนะคะต่อให้มีปัญหาไม่มั่นคงมีอะไรเข้ามาคุณก็แก้ไขได้สุดท้ายก็เอาอยู่ความรักก็เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนคนรักเนี่ยขึ้นมาเป็น3คทาที่กลับหัว เมย์มองว่าช่วงนี้เขาน่าจะมีการปล่อยวางนะคะมีการลดความคาดหวังลงนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวนะงานเงินนะคะหรือว่าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย เมื่อมีการลดความคาดหวังเมย์ก็มองว่าบรรยากาศมันจะไม่ตึงเครียดนะคะมันจะสบายๆมากขึ้นนะตรงนี้ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะคะ ไม่ใช่ว่า ยกเลิกไม่ทำกลางทางแบบนั้นนะคะแต่ว่าตีความในด้านบวกเนี่ยมันหมายถึงการที่เราไม่กดดันตัวเองนะคะ สำหรับสิ่งที่ต้องระวัง5ถ้วยก็ระวังเรื่องเก่านะระวังปัญหาเก่าหรือว่าอะไรที่เคยเสียใจในอดีตนะคะพยายามอย่าไปนึกถึงอย่าไปเสียดายนะคะให้อยู่กับปัจจุบันนะ พลังงานที่มีร่วมกันเป็นเดอะสตาร์ที่กลับหัวค่ะถ้าจะอ่านต่อเนื่องเลยก็คือว่า ถ้าคุณมีปัญหาความรักนะคะมันเป็นช่วงที่คุณสองคนเนี่ยกำลังฟื้นฟูความรู้สึกนะคะกอบกู้สิ่งที่อาจจะเคยเสียไปสิ่งสำคัญที่สุดคือความรู้สึกที่เสียไปนะคะแต่เมย์มองว่าคุณทั้งคู่เนี่ยสามารถที่จะเยียวยากันได้นะคะก็คืออย่าไปโฟกัสที่เรื่องไม่ดีแล้วกันนะให้มองดูว่าเราตัดสินใจที่จะไปกันต่อแล้วเราก็เยียวยากันนะคะจะได้กลับมาสดใสได้เหมือนเดิมเนาะ ทีนี้สิ่งที่เขาอยากบอกคุณรู้เป็น10ถ้วยค่ะ ตอนนี้เขาสนใจทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องของคุณนะ เขาอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณ ถ้าใครแต่งงานแล้วก็หมายถึงว่าเขาอยากจะทุ่มเทเวลาให้ความอบอุ่นกับครอบครัวด้วยในขณะที่เขาสร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยนะคะ มุมมองที่เขามองคุณเนี่ยนะคะ ขึ้นเป็น6คทา ก็เขามองว่าคุณเนี่ยช่วงนี้มั่นคง แล้วก็ไม่ว่าจะทำอะไรคุณก็โดดเด่นประสบความสำเร็จนะคะ ในเชิงความรักนะคะ คุณก็เป็นคนรักที่ดีสำหรับเขาเสมอนะ อิทธิพลภายนอกเป็น The Empress นะคะ ถือว่าเป็นช่วงเวลาทองค่ะ ช่วงนี้มันจะมีความมั่นคงเข้ามานะคะ มันจะมีการประสบความสำเร็จ แล้วก็อาจจะมีคนที่มีลักษณะเป็นทางผู้หญิงอะนะคะ ตรงนี้เราจะไม่จำกัดเพศนะ แต่ว่าคนที่มีความนุ่มนวลอ่อนโยนนะคะ จะเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ ไม่ว่าจะด้านอะไรก็ตามนะคะ มาดูบทสรุปค่ะ เด็กถือถ้วยกลับหัวนะคะ ระมัดระวังอย่าคิดมากนะคะ ช่วงนี้นะคะ มีอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจก็ต้องปล่อยผ่านบ้างนะคะ แล้วก็มี2เหรียญ การแบ่งเวลานะคะ ในเรื่องของงานแล้วก็ครอบครัว ราชินีคทาค่ะ การงานเด่นทั้งคู่นะคะ กำลังมี passion แล้วก็มี Hangman ขึ้นมากลับหัว นี่ถือว่าดีมากเลย แปลว่าอะไรก็ตามที่เคยแบบทำให้เรารู้สึกอึดอัดไม่สบายใจค่ะ จะผ่านไปนะคะ ก็จะกลับมาสู่ช่วงเวลาที่มันดีขึ้น ช่วงเวลาที่สบายใจนะคะ หรือพูดง่ายๆคือการสิ้นสุดการรอคอยอะไรบางอย่างนะ มาต่อกันที่ Oracle นะคะ It is safe for you to love นะคะ มี red flag แล้วก็มี keep an open mind ถ้าคู่ไหนที่เคยมีปัญหานะคะ ที่ค่อนข้างจะใหญ่นะคะ เป็น red flag เนี่ย เมย์มองว่าคุณสองคนจะหาเวลามาคุยกันมาเคลียร์ตรงนี้นะคะ แล้วก็การเคลียร์กันเนี่ย ถ้าจะให้ได้ผลดีที่สุดก็คือการเหมือนกับต้องหยวนหยวนอะต้องยอมรับในข้อบกพร่องของเขาได้ คือต้องให้อภัยนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าอย่าไปคิดถึงเรื่องไม่ดีในอดีต แต่ให้โฟกัสที่ปัจจุบันนะคะ ถ้าคุณปล่อยวางตรงนี้ได้เนี่ย ความผิดเก่าของกันและกันนะคะ คุณไปต่อกันได้ในระยะยาวนะ แต่ถ้าคุณไม่ยอมที่จะ let go ไม่ปล่อยวางในเรื่องนี้ มันก็เป็นปัญหาได้เหมือนกันนะคะ ยังไงก็ลองเอาคำแนะนำตรงนี้ไปใช้นะคะ เดี๋ยวมาต่อที่ Angel Answer ค่ะ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำเหมือนกันนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะ อย่าไปเจ้าคิดเจ้าแค้นนะคะ ถ้าคิดที่จะรักกันต่อก็ต้องให้อภัยกันได้ค่ะ Romance นะคะ Trust แล้วก็ It's up to you ความรักเนี่ยเด่นนะคะ ถึงแม้ว่าเรื่องงานก็จะสำคัญเหมือนกัน แต่ว่าคุณก็ยังให้ความสำคัญนะกับเรื่องของความรักเท่าๆกัน แล้วก็ trust ก็หมายถึงการไว้เนื้อเชื่อใจกันได้นะคะ It's up to you ก็คือว่ามันขึ้นอยู่กับคุณนะการตัดสินใจในช่วงเวลานี้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดมันเป็นเรื่องนอกเหนือไปจากเรื่องของ romance หรือว่าความรักเนี่ย เมย์ก็มองว่าถ้าคุณกำลังทำธุรกิจหรือว่างานอะไรอยู่เนี่ย คุณจะต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณมีความสามารถนะคะ คุณสามารถทำมันได้ประสบความสำเร็จ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ในมือของคุณจริงๆนะคะ คุณก็จะได้ประสบความสำเร็จในแบบที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้นะ เดี๋ยวเราจะมาปิดท้ายกันนะคะที่ Love Message ค่ะ ตรงนี้อาจจะเป็นเราฝากถึงเขาหรือว่าเขาฝากมาบอกเราก็ได้นะคะ I regret lying to you ในอดีตที่ผ่านมาน่าจะมีอย่างน้อยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่โกหกกันนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าฉันเสียใจนะที่เคยโกหกเธอหรือว่าปิดบังอะไรบางอย่างนะ ก็เคลมคำทำนายได้เลยนะคะ ถ้าชอบนะคะ พิมพ์น้อมรับได้เลย แล้วก็ถ้าอยากจะเช็คดวงส่วนตัวหรือว่าสนใจหินมงคลนะคะ ส่งเสริมความรักการงานการเงินก็ติดต่อมาได้ที่ไลน์ที่ขึ้นให้ตรงน้องหมีนะคะ เขียนว่าชัยโย _stone นะคะ ถ้าเกิดแอดแบบ search ไม่ติดก็สามารถแอด ตรง QR code ได้เลย เมย์ขึ้นให้ตรงต้นคลิปนะคะ ลองกอกลับไปดูได้เลยนะ วันนี้ขอตัวค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ